สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ก็มาพบกับคุณครูน้ำนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ระดับชั้นประถมวัยปีที่ 2 นะคะ และในวันนี้นะคะครูน้ำมีกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ได้ทำกันด้วยนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ของเราในวันนี้นะคะก็คือ เรือน้อยโยกเยกนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นที่เด็กจะทำกิจกรรมของเรานะคะ เราไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ
อุปกรณ์ของเรานะคะก็มีกาวค่ะ กรรไกร ปากกาเมจิกค่ะ สีดำ สีแดง กระดาษสีค่ะเด็กๆ แล้วก็กระดาษสีขาวนะคะ หรือกระดาษรียูสสีขาว หรือกระดาษสมุดของเด็กๆก็ได้นะคะ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะเด็กๆ
เมื่อเด็กๆนะคะ เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะทำการตัดนะคะตามแบบนี้เลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำกระดาษสีนะคะ ตัดพับนะคะ พับครึ่งแล้วก็ตัดเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้นะคะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ แล้วก็กระดาษสีนะคะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็กระดาษสีขาวนะคะ หรือเด็กๆไม่มีกระดาษสีขาวเป็นกระดาษรียูสหรือกระดาษสมุดของเราก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นเส้นนะคะ เป็นเส้นเป็นเสาของเรือนั่นเองนะคะ2อันนะคะ แล้วก็ห่วงยางนะคะ ตัดเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ตัดวงกลมข้างในนะคะ และตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีดำวงกลมสีดำนะคะ 3 ชิ้นนะคะ แต่ถ้าเด็กๆไม่มีกระดาษสีดำทำอย่างไรนะคะ ก็ นำนะคะวาดเป็นวงกลมแล้วระบายสีดำนะคะ เมื่อเราเตรียม อุปกรณ์แล้วก็ตัดครบเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วเราจะลงมือทำขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะทำการประกอบเรือกันแล้วนะคะ เรือน้อยโยกเยกของเรานะคะ ก็ให้เด็กนะคะนำกระดาษ A4 นะคะ ที่เราตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มาทากาวนะคะ ทาครึ่งหนึ่งนะคะเด็กๆทาเลย นะคะ ทาครึ่งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องทาหมดกระดาษนะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็เด็กๆก็ติดตรงเรือนะคะ ให้เด็กกดกระดาษไว้ด้วย ติดตรงกลางนี้เลย ติดแล้วนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กนะคะนำกระดาษนะคะ สีชมพูนะคะ กระดาษสีของเด็กนะคะ ก็ทากาวเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะทากาวนะคะ ครึ่งหนึ่ง ทาไปเลยค่ะเด็กๆน้ำเอากาวอีกนะคะท ทากาวไปเลย นะคะ ทากาวแบบนี้ไปเลย ครึ่งหนึ่งนะคะ เด็กๆไม่ต้องทาหมดนะคะ เมื่อทาเสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะนำกาวนะคะนำตรงนี้ตรงกาวตรงนี้นะคะ ติดกาวตรงนี้นะคะ ตรงข้างหลังกระดาษสีชมพูตรงนี้นะคะ เด็กๆก็นำไปติดด้านหลังของกระดาษสีขาวเลยนะคะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้นี่เองนะคะเรือของเด็กๆนะคะ เสร็จแล้วนำกระดาษสีดำวงกลมสีดำนะคะ3จุดเลยทากาว แล้วก็มาตกแต่งตรงกลางเรือทำหน้าต่างนะคะ หน้าต่างของเรือน้อยของเรา ทากาวไปเลย1 2 3 2อีกอันนึงค่ะ3เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเรามาใส่ตรงเสาเรือกันหน่อยทาตรงเสาเรือนะคะ ตรงที่เราตัดเป็นเส้นกระดาษ A4 แบบนี้นะคะ เด็กๆก็ติดไป ถ้ามันยาวเกินไป เด็กๆสามารถตัดได้เลยคุณน้ำก็มันยาวเกินไปคุณน้ำก็ตัดทิ้ง ตัดแล้วทากาวค่ะ ไม่ต้องทาหมดนะคะเด็กๆ เสานี้เสานี้เสาที่1นี้ครูน้ำเอาเป็นยาว เสาที่2เสาที่2ครูน้ำว่ามันยาวเกินไปครูน้ำก็ตัดให้มันสั้นลงนะคะ แล้วก็ทากาว ทากาวเลยนะคะ แล้วก็ติดเสาที่1กับเสาที่2นะคะ ไม่เท่ากันนะคะ มีสั้นยาวนะคะ เป็นอย่างนี้นี่เองนะเสร็จแล้วอ้าวยังเหลือห่วงยางนะคะ ห่วงยาง ห่วงยาง แล้วก็ทาไปเลยตรงกาว ห่วงยาง เสร็จแล้วเราก็เอามาติดตรง ท้ายเรือตรงนี้นะคะ ห่วงยางของเรานะคะแล้วเราก็เอา สีเมจิกสีแดงหรือสีดำหรือสีนะคะ สีแดงก็ได้สีดินสีนะคะ สีไม้ของเด็กมาตกแต่งนะคะ ตกแต่งห่วงยางแบบนี้ เด็กๆต้องรอให้กาวแห้งก่อนนะคะ ทาไปเลย ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ตกแต่งห่วงยาง เด็กๆจะเอาสีอะไรก็ได้นะคะ คุณน้ำเอาห่วงยางของคุณน้ำสีแดง ลายสีแดง เอาตรงเสานี้ด้วย ตรงเสานี้ด้วยนะคะ ก็จะได้เรือน้อยโยกเยกของเรานะคะ แล้วเรามาดูวิธีการเล่นของเรานะคะ ให้เด็กนะคะกางนะคะกางเรือน้อยของเราออกมานะคะกางเรือน้อยของเราออกมานะคะ เล็กน้อยแล้วก็ใช้นิ้วนะคะ ใช้นิ้วมื ข้างใดข้างหนึ่งนะคะ กดเรือน้อยของเราให้โยกเยก เป็นไงคะเด็กๆ เรือน้อยของเราโยกเยกแล้วนะคะ นี่เป็นยังไงคะเด็กๆ แล้วนะคะสำหรับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เรือน้อยโยกเยกค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สนุกกันหรือเปล่าคะ คุณครูน้ำหวังว่าเด็กๆนะคะ จะสนุกในกิจกรรมของวันนี้นะคะ และวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงไปแล้วนะคะ ครูน้ำก็ขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์อีกนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ